ครับทุกคนครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผม มาเจอกันใน อี พี ที่สามเนาะ สวัสดีทุกๆคนครับผมคิดถึงทุกๆคนเหมือนเดิมนะครับทุกคน นะครับผมยินดีเข้าสู่ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนล นะครับ คลิปนี้อานนท์น้ำโขงก็ถ่ายทำเป็นคลิปที่สามแล้วนะครับเพื่อจะส่งให้เพื่อนๆเราได้เห็นความสวยงาม ทะเลตอนเช้าๆนะครับเนาะ ไปดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับตอนนี้สว่างออกแล้วครับสองคลิปที่ผ่านมายังไม่สว่างเลยเนาะ <laughs> ไปกันเลยครับผม นะครับตอนนี้ก็ แสงทองได้ขึ้นมาแล้วนะครับผม แสงทองได้ส่องฟ้าแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็เวลาก็ เลยเข้าไป เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับทุกคน <laughs> เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ พาเพื่อนๆเรามาเห็นถ่ายทำความสวยงามให้เพื่อนๆเราได้เห็น บรรยากาศสวยๆตอนเช้าๆเนาะ ตอนเช้าๆครับทุกคน ทุกคนครับ กาลเวลามันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างนี้เนาะ หมุนเวียนเปลี่ยนไปตั้งแต่เราเกิดมา ตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับเป็นเด็กนะครับเราตื่นขึ้นมาตอนเช้าๆเราก็จะเห็นแสงตะวันแบบนี้ครับทุกคน นะครับ เห็นแสงตะวัน นะครับมันก็ส่งสัญญาณบอกเราว่าเราควรตื่นแล้วเนาะได้ยินไก่ขันนะครับตอนเช้าๆนกร้องนกกาเหว่าร้องเนาะอยู่แถวบ้านนะครับ แถวบ้านอนุนลุ่มน้ำโขงเนี่ยอยู่ชนบทนะครับอยู่ทางจังหวัดหนองคายนะครับ ก็จะชิน กับดูแสงตะวันอยู่เป็นประจำนะครับเพราะว่า เราอยู่บ้านนอกเนาะอยู่ตามบ้านนอกคอกนา นะครับตื่นขึ้นมาก็เห็นแสงแรกของวันแล้วก็คือแสงพระอาทิตย์นี่แหละ นะครับ บางวันก็ตื่นมาไปหากินหาอยู่เนาะไปใส่เบ็ดมั่งไป ทำอะไรที่ ต้องหากับข้าวมากินนะครับทุกคนเพราะว่าอยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยเราทำนาไว้แล้วใช่ไหมเอาข้าวขึ้นยุ้งไว้แล้วเราก็ หากับข้าวแล้วครับทุกคน หากับข้าวก็ยังไงครับทุกคนมันก็ไม่พ้นการเบียดเบียนใช่ไหม มันก็ไม่พ้นการเบียดเบียนชีวิตคนอื่น ที่จะมาเป็นอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เป็นวิถีชีวิตของคนชนบท นะครับอย่างเราเราเนาะ เราจำเป็นนะครับเราจำเป็นต้องหาเพื่อยังชีพเราแต่มันก็เบียดเบียนสัตว์อื่นอยู่ดีนะครับทุกคนเบียดเบียนสัตว์อื่นอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไง เราถึงจะเปลี่ยนแปลงตนเองไม่ให้เบียดเบียนสัตว์อื่น นะครับ เราก็ต้อง ทำเป็นที่พึ่งให้ตัวเองให้ได้นะครับผมทำที่พึ่งให้ตัวเองให้ได้ทำแบบไหน เราก็จำเป็นต้องหางานทำครับทุกคนหางานที่สุจริต นะครับมีงานทำแล้วก็มีเงินเข้ามาใน ชีวิตมาใช้จ่ายนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องไปเบียดเบียนสัตว์อื่นนะครับแม้แต่ตัวเราเองนะครับทำไปตามหน้าที่นะครับทำงานนี้ก็คือ ได้เงินนั่นเองนะครับถ้าเราไม่ทำงานเราจะเอาเงินมาจากที่ไหนมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเราใช่ไหมเพื่อนๆนี่ก็คือการทำมาหาเลี้ยงชีพชอบนะครับ ทำงานที่สุจริต ทำยังไงเราถึงจะ ไม่เบียดเบียนคนอื่นและสัตว์อื่นเราก็ต้องทำงานที่สุจริตแล้วก็นำเงินมาใช้จ่าย ให้อยู่ในกรอบนะครับ ไม่ให้เงินรั่วไหลออกไปทางที่มันไม่ดีเนาะ นะครับ ชมบรรยากาศสวยๆครับทุกคน พูดจากันไปเนาะนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นตอนเช้าๆนะครับทุกคน ขึ้นตอนเช้าๆนี้เราจะมองเห็นได้ชัดเลยนะครับทุกคนมองเห็นได้ชัดเราก็จะเห็นความสวยงามมากขึ้น นะครับ เนี่ยครับมองเห็นความสวยงามมากขึ้นแล้วแสงตะวันก็เริ่มโผล่แล้วนะครับทุกคน นะครับ แสงตะวันเริ่มโผล่แล้ว ความสวยงามเวลานี้นะครับ น้องหมาก็เยอะมากเลยนะครับทุกคน น้องหมาเขาก็เป็นที่ของเขาอะเนาะ นะครับแถวหาด เขาก็จะพักอยู่ที่นี่เหมือนบ้านเขาแหละครับทุกคน สิ่งมีชีวิตเนาะ สวยงามมากเวลานี้ครับ บรรยากาศตอนนี้ก็โอ้โห นะครับ ถ้าใครไม่มายืนอยู่ตรงนี้ไม่รู้หรอกครับทุกคนว่ามันสดใสมันมีความสุขมากที่เราได้สูดอากาศตอนเช้าๆนะครับ สูดอากาศตอนเช้าๆ เวลานี้เนาะ นะครับ ครับทุกคน ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่มาชม คลิปอานนท์ลุ่มน้ำโขงนะครับฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับทุกคนอานนท์โขงก็จะได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆเราได้เห็นความสวยงามนะครับตามสถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น หาด น้ำรินนี่นะครับหรือว่าหาดพยูนหรือว่าหาดพลานะครับ แล้วแต่โอกาสนะครับแล้วแต่โอกาสมีอานนท์โขงก็จะ ได้แวะเวียนไปถ่ายคลิป ให้เพื่อนๆเราได้เห็นความสวยงามนะครับในแต่ละวันไม่ซ้ำกันนะครับทุกคนบางครั้งก็มาซ้ำเนี่ยแบบมาหาดน้ำรินนี่ก็ซ้ำๆนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นทางผ่านเป็นทางผ่านอนุโขงที่จะต้องไปทำงานเนาะที่จะต้องไปทำงานก็เลยแวะเวียนมาเพื่อจะเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับให้เพื่อนๆเราได้เห็นความสวยงามของทะเลนะครับผมอนุโขงก็ ผ่านมาทางนี้นะครับมาหาดน้ำดินนี้ก็จะแวะเข้าไปเลยนะครับก็จะแวะเข้าไปเลี้ยวซ้ายเข้าไป นิคมเอเชียบ้านฉางนะครับเนาะทำงานอยู่ที่นั่นนะครับขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะครับที่มาให้ความสนใจที่มาดูคลิปอานนท์โขงเด้อนะครับผมอานนท์โขงก็จะทิ้งบรรยทิ้งบรรยากาศสวยๆให้เพื่อนๆเราดูจนจบคลิปนี้เลยนะครับทุกคนเนาะขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสวัสดีครับ